คลิปนี้ค่ะเป็นการสปอยหนังแนวลุ้นระทึกดูแล้วก็ค่อนข้างอึดอัดนิดนึงนะคะจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจรโรคจิตเนี่ยบุกขึ้นบ้านสาวหูหนวกถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะหนังเปิดเรื่องมาที่กระท่อมกลางป่าแมดดี้สาวหูหนวกเป็นใบ้กำลังทำอาหารอยู่ในครัวแมดดี้เรียนรู้ที่จะสื่อสารกับผู้คนโดยการอ่านปากและใช้ภาษามือโดยที่มีซาร่าเพื่อนสนิทของเธอเนี่ยที่มักจะแวะมาหาเธออยู่เสมอระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเองเสียงเครื่องตรวจจับควันในบ้านก็ดังขึ้นแล้วเหมือนว่าแมดดี้เนี่ยจะมัวแต่คุยจนลืมอาหารที่ทำทิ้งไว้ในครัวเสียงนั้นดังเป็นอย่างมากแต่เธอรับรู้ได้เพียงแค่ไฟที่กระพริบและแรงสั่นสะเทือนของเสียงเท่านั้นทั้งคู่รีบวิ่งเข้ามาภายในบ้านเพื่อปิดสัญญาณและนำอาหารที่ไหม้ออกมาจากเตาอบก่อนที่เพื่อนของเธอจะขอกลับไปเพื่อทานอาหารมื้อค่ำกับครอบครัวด้านแมดดี้ยังได้รับข้อความจากเคทแฟนเก่าของเธอส่งมาบอกว่าคิดถึงแต่เธอเลือกที่จะไม่เปิดอ่านแล้วลบมันทิ้งไปต่อมาเหมือนว่าเธอจะไม่สามารถลืมเคทได้เพราะในตอนที่เธอทำงานอยู่เธอก็ได้กดโทรไปหาเคทแต่ใจก็ไม่แข็งพอที่จะรอจนเคทเนี่ยรับสายจึงกดวางไปซะก่อนแล้วเมื่อเคทโทรกลับมาเธอก็เลือกที่จะไม่สนใจแมดดี้ลุกขึ้นไปล้างถ้วยชามที่เธอทำไหม้และซาร่าเนี่ยก็วิ่งกลับมาที่บ้านของเธอเพื่อขอความช่วยเหลือซาร่าทุบประตูและเรียกร้องเธอจนสุดเสียงแต่แมดดี้นั้นไม่ได้ยินเสียงของซาร่าแม้แต่น้อยเลยจนในที่สุดโจรสวมหน้ากากที่ไล่ตามซาร่ามาก็ตามเธอมาจนทันได้ใช้มีดกระหน่ำแทงใส่เธอจนเสียชีวิตแล้วเมื่อโจรสวมหน้ากากคนนั้นมองเข้ามาภายในบ้านเขาก็เห็นกับแมดดี้ที่กำลังอยู่ในครัวโดยที่ไม่รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเลยสายของเคสนั้นเนี่ยยังคงโทรมาหาเธออยู่ตลอดเธอเดินกลับมาที่โซฟาและเริ่มทำงานที่ค้างไว้ต่อโดยที่ไม่รู้เลยว่าชายสวมหน้ากากนั้นได้แอบเข้ามาภายในบ้านของเธอแล้วโจรคนนั้นเดินเข้ามาทางด้านหลังของแมดดี้และชักมีดออกมาเตรียมที่จะแทงเธอแต่สายของแม็กน้องสาวของแมดดี้ก็ได้โทรเข้ามาก่อนเลยทำให้ชายคนนั้นเลือกที่จะถอยหลังออกไปให้พ้นจากกล้องของ MacBook แมดดี้และแม็กใช้ภาษามือสื่อสารกันถึงเรื่องต่างๆทั้งงานชีวิตและความเป็นอยู่ของเธอแล้วเมื่อวางสายแมดดี้ก็สังเกตว่าแมวของเธอที่เลี้ยงนั้นหายไปเธอเดินตามหามันจนทั่วบ้านแต่ก็ไม่พบแมดดี้เลยกลับมาที่ MacBook ของเธออีกครั้งเพื่อที่จะทำงานต่อแต่เธอก็ได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของตัวเองเป็นรูปที่เธอโดนแอบถ่ายจากมุมต่างๆภายในบ้านและรูปสุดท้ายเนี่ยก็คือรูปที่เธอกำลังนั่งอยู่ตอนนี้นั่นทำให้แมดดี้เนี่ยผวาแล้วก็หวาดกลัวเป็นอย่างมากเมื่อเธอลุกขึ้นไปดูที่ประตูหน้าบ้านเธอก็พบกับชายสวมหน้ากากยืนอยู่และมองมาที่เธอพร้อมกับยกโทรศัพท์มือถือของเธอขึ้นมาให้ดูแมดดี้รีบวิ่งไปปิดประตูบ้านและก็สามารถปิดได้ทันก่อนที่โจรคนนั้นจะเข้ามาจากนั้นโจรสวมหน้ากากเนี่ยก็เดินถอยออกไปและเริ่มเดินวนไปรอบๆบ้านแมดดี้เธอไม่รอช้ากลับไปที่ MacBook เพื่อแจ้งเหตุด่วนกับเจ้าหน้าที่ผ่านทางอินเทอร์เน็ตแต่โจรสวมหน้ากากเนี่ยรู้ทันเลยไปสับคัตเอาไฟที่ภายนอกของบ้านทำให้ไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แมดดี้จึงพยายามเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านของซาร่าที่อยู่ใกล้ๆแต่ว่าเธอไม่รู้รหัสผ่านโจรคนนั้น มันเลยใช้มีดกรีดยางรถของเธอที่จอดอยู่ข้างนอกเพื่อไม่ให้แมดดี้เนี่ยหนีไปไหนได้แล้วมันก็เดินหายเข้าไปในความมืดแมดดี้ใช้ลิปสติกเขียนที่กระจกเพื่อสื่อสารกับโจรคนนั้นว่าให้ชายคนนั้นเนี่ยไปให้พ้นเพราะว่าเธอเนี่ยไม่เห็นหน้าเขาแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครและก็โกหกไปอีกว่าแฟนของเธอกำลังจะกลับมาที่บ้านแต่โจรคนนั้นกลับไม่สนใจและแสดงออกกับแมดดี้โดยการถอดหน้ากากเปิดเผยให้เห็นใบหน้าเพื่อให้แมดดี้เนี่ยสามารถจดจำใบหน้าของเขาได้จากนั้นมันก็เดินจากไปแมดดี้ต้องพยายามหาทางรอดไปจากสถานการณ์นี้ให้ได้เธอหนีเข้าไปในห้องและใช้ตู้ดันประตูห้องเอาไว้แต่โจรคนนั้นมันก็รู้ว่าแมดดี้เนี่ยแอบอยู่ที่ไหนเลยใช้ศพของซาร่าเพื่อนของเธอมายกมือขึ้นและเคาะที่หน้าต่างห้องที่เธอซ่อนอยู่เธอกลัวอย่างสุดขีดแล้วออกมาอยู่ที่ห้องรับแขกเพื่อตั้งสติและสงบจิตใจเรื่องการเสียชีวิตของซาร่าทันใดนั้นแมดดี้ก็นึกอะไรออกเธอหยิบกุญแจรถและกดให้สัญญาณการขโมยดังเมื่อชายคนนั้นเดินไปที่รถเพื่อปิดมันแมดดี้ก็ยื่นตัวออกไปทางหน้าต่างเพื่อค้นหาโทรศัพท์จากศพของซาร่าแต่โจรคนนั้นก็กลับมาได้ทันทำให้แมดดี้เนี่ยต้องมุดตัวเข้ามาภายในบ้านและใช้ค้อนทุบใส่โจรคนนั้นที่แขนแต่โจรก็ยังคงใจเย็นและล้วงเอาโทรศัพท์ของซาร่ามาวางเอาไว้บนศพและเรียกให้แมดดี้เนี่ยออกมาหยิบมันไปในตอนที่ชายคนนั้นกำลังจะเดินไปรอบๆบ้านเพื่อหาทางเข้ามาข้างในแมดดี้ก็แอบออกไปจากประตูด้านหน้าและก็แอบอยู่ใต้ถุนบ้านก่อนที่โจรคนนั้นจะเดินมาถึงแต่เขาเนี่ยมองไม่เห็นแล้วเดินผ่านแมดดี้ไปเธอลุกขึ้นแล้วรีบวิ่งตรงออกไปเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ดูเหมือนว่าโจรเนี่ยมันจะแกล้งทำเป็นไม่เห็นเธอซะมากกว่าจากนั้นมันก็ใช้ปืนหน้าไม้ยิงใส่เธอจนต้องวิ่งกลับมาอยู่ภายในบ้านเหมือนเดิมโจรคนนั้นเดินมาหัวเราะเยาะใส่เธอที่ประตูแล้วดูเหมือนว่าเขากำลังสนุกสนานเป็นอย่างมากแมดดี้หนีขึ้นไปอยู่บนชั้น2และเห็นว่าชายคนนั้นเนี่ยถือหน้าไม้เดินวนอยู่รอบๆบ้านเมื่อเขาเดินวนไปอีกทางแมดดี้ก็รีบปีนออกไปทางหน้าต่างแล้วโยนไฟฉายออกไปเพื่อที่จะดึงดูดความสนใจแต่โจรคนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ตกหลุมพรางของเธอง่ายๆในตอนที่แมดดี้กำลังรีบหนีมันก็ใช้หน้าไม้เนี่ยยิงใส่เธอแล้วก็ไปโดนที่ขาแล้วมันเนี่ยก็กำลังจะปีนตามขึ้นมาข้างบนเพื่อจัดการกับเธอส่วนแมดดี้ที่พอจะตั้งหลักได้แล้วก็ใช้มือตบไปที่หน้าของไอ้โจรเนี่ยอย่างแรงจนมันเนี่ยร่วงลงไปที่พื้นและหยิบหน้าไม้ขึ้นมารีบหนีเข้าไปในบ้านโจรคนนั้นตามมาไม่ทันได้ยืนมองเธอผ่านทางหน้าต่างส่วนแมดดี้ก็เล็งหน้าไม้ขู่โจรคนนั้นอยู่จนเขาต้องถอยกลับไปเธอลงมาข้างล่างและล้างทำความสะอาดบาดแผลที่ถูกยิงเป็นเวลาเดียวกันกับจอห์นสามีของซาร่าที่มาตามหาแฟนของเขาที่บ้านของแมดดี้แต่โจรสวมหน้ากากคนนั้นเนี่ยกลับเข้ามาเช็คตัวของจอห์นและแอบอ้างว่าเป็นตำรวจพร้อมกับบอกว่าเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีโจรบุกมาที่นี่ก่อนที่เขาจะถูกทำร้ายจนสลบไปแล้วก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาเขาขอยืมโทรศัพท์จากจอห์นเพื่อจะโทรเรียกกำลังเสริมจอห์นที่กำลังมึนงงส่งโทรศัพท์ให้กับชายคนนั้นแต่โดยดี และชายคนนั้นก็ทำฟอร์มว่าเขาเนี่ยกำลังโทรไปขอกำลังเสริมก่อนที่จะหลอกถามข้อมูลของแมดดี้เพื่อให้มั่นใจว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวจริงๆแต่จอเริ่มสงสัยและไม่ไว้ใจในตัวของชายคนนี้เพราะมันเนี่ยดันทำสร้อยที่ดึงมาจากคอของซาร่าตกลงที่พื้นจอนที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มทำทีชวนชายคนนั้นคุยและแอบเอาก้อนหินก้อนใหญ่แอบไว้ที่ข้างหลังเพื่อหาจังหวะที่จะทุบใส่ชายคนนั้นและเมื่อเขาสบโอกาสแมดดี้เนี่ยก็มาทุบที่ประตูเพื่อขอความช่วยเหลือเข้าพอดีทำให้จอนเนี่ยพลาดและถูกชายคนนั้นใช้มีดแทงเข้าที่คอและกำลังจะเสียชีวิตชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้จอนและกำลังจะแทงซ้ำจอนใช้แรงสุดท้ายรัดคอชายคนนั้นแล้วบอกให้แมดดี้เนี่ยรีบหนีไปแมดดี้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาทำให้เธอวิ่งไปได้ไม่เร็วสักเท่าไหร่นะแต่แล้วก็ถูกโจรคนนั้นเนี่ยตามมาจนทันพร้อมกับใช้หินฟาดใส่หัวเธอจนเสียชีวิตแต่นั่นมันเป็นแค่เพียงภาพที่เธอประเมินสถานการณ์เอาไว้ในหัวเท่านั้นค่ะความเป็นจริงและเธอเลือกที่จะหลบอยู่ภายในบ้านต่อในหัวของเธอเนี่ยวางแผนต่างๆทั้งออกไปเปิดคัทเอาท์ไฟหรือแอบอยู่ในห้องต่างๆในบ้านรอให้เลือดไหลจนออกหมดตัวและว่าจะหนีซ่อนหรือรอยังไงเนี่ยเธอก็ต้องตายอยู่ดีนั่นแปลว่าทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้คือเธอเนี่ยต้องลุกขึ้นมาสู้และฆ่าโจรคนนั้นซะในเวลาต่อมาจอห์นก็เสียชีวิตจากพิษของบาดแผลทำให้โจรคนนั้นเนี่ยหลุดออกมาได้แล้วเจอเข้ากับแมวของแมดดี้ที่เดินอยู่ข้างนอกเขาชักมีดออกมาแล้วเตรียมที่จะฆ่ามันฉากนี้ทาสแมวเกือบใจสลายค่ะแต่แมดดี้ได้ใช้หน้าไม้ยิงใส่โจรคนนั้นที่หัวไหล่แล้วรีบหนีเข้ามาในบ้านโจรคนนั้นก็วิ่งตามเข้ามาและสามารถจับประตูไว้ได้ทันทำให้มือของแมดดี้เนี่ยติดอยู่ที่ซอกประตูด้วยความโมโหไอ้โจรคนนั้นกระทืบไปที่มือของแมดดี้จนเธอได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงเธอค่อยๆดึงมือกลับมาแล้วล็อกประตูไว้ได้โจรคนนั้นเดินกลับไปหยิบประแจและใช้มันทุบที่กระจกเพื่อให้มันแตกออกส่วนแมดดี้เธอพิมพ์รูปพรรณสันฐานของคนร้ายเอาไว้ในคอมว่าชายสูง5 ฟุต 9 นิ้วตาสีเขียวผมสั้นสีน้ำตาลมีรอยสักอยู่ที่คอถ้าฉันตายฉันรักพ่อแม่และน้องสาวมากๆจากนั้นแมดดี้ก็ได้หลบอยู่ในห้องน้ำและรอให้โจรคนนั้นเนี่ยตามมาเมื่อตามมาจนถึงมันชักมีดและกำลังจะแทงใส่เธอที่ท้ายทอยแมดดี้ก็บิดตัวหลบและใช้มีดที่เธอพกติดตัวมาด้วยแทงคืนใส่โจรคนนั้นที่ต้นขาจากนั้นแมดดี้ก็คลานหนีออกมานอนสลบอยู่ที่ห้องครัวไอ้โจรคนนั้นเนี่ยมันก็หอบร่างที่สะบักสะบอมตามออกมาเพื่อจะจัดการกับเธอแต่มันคือกับดักแมดดี้ได้ใช้สเปรย์ทำความสะอาดฉีดใส่ที่ตาของมันเธอลุกขึ้นแล้วเปิดสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่มีเสียงดังมากๆแต่เมื่อโจรคนนั้นตั้งหลักได้มันก็จับแมดดี้กดลงกับพื้นและบีบคอเธออย่างสุดแรงในตอนที่เธอกำลังจะขาดใจตายภาพของครอบครัวก็เข้ามาในหัวของเธออย่างพลั่งพลูและแมดดี้เนี่ยก็เอื้อมมือไปหยิบที่เปิดไวน์ได้พอดีและเธอก็ใช้มันแทงใส่ที่คอของไอ้โจรคนนั้นจนมันเสียชีวิตแมดดี้ล้วงไปหยิบโทรศัพท์จากศพของโจรคนนั้นและโทรไปขอความช่วยเหลือก่อนจะออกมานั่งรอที่หน้าบ้านพร้อมกับเจ้าแมวที่กำลังเดินมาหาเธอและก็รถตำรวจที่กำลังวิ่งเข้ามา และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่องนี้หลายคนดูแล้วก็คงอึดอัดไปตามๆกันนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบการสปอยของทางช่องเรานะคะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ